ประชุมจัดเตรียมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ และพิธีเปิดศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันคืนถิ่นพรุควนเคร็ง วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวนิภากาลศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมประชุม จัดเตรียมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ และพิธีเปิดศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันคืนถิ่นพรุควนเคร็ง และเฝ้าระวังการทำประมงผิดกฎหมาย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ในวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ ศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันคืนถิ่นพรุควนเคร็ง ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช การประชุมระดมความคิดเห็น บูรณาการหลายหน่วยงาน ทั้งภายในกรมประมงและผู้นำท้องถิ่น โดยมีศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานีเป็นหน่วยงานหลัก มีกิจกรรมปล่อยลูกพันธุ์ปลาดุกลำพัน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ให้การสนับสนุนลูกพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 200 ถุง และเจ้าหน้าที่เพื่อร่วมในกิจกรรมดังกล่าว
ทางนี้สามารถติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ